แบรนด์ Atia เปิดแผนธุรกิจในปี 2567 มุ่งเน้นการรุกตลาดประเทศอังกฤษมากขึ้น จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
แบรนด์ Atia ได้รับการตอบรับที่ดีในตลาดทั้งไทยและต่างประเทศ ซึ่งนอกจากจะมีจุดแข็งที่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีความล้ำสมัยแล้ว Atia ยังยึดมั่นในความยั่งยืน ด้วยการใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการออกแบบที่มีอายุการใช้งานยาวนาน ซึ่งในปีนี้ยังเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่จะเน้นความทันสมัย และการใช้งานที่ตอบโจทย์วิถีชีวิตยุคดิจิทัลด้วย
แผนปีหน้าเราจะ เพิ่ม TikTok น้องทำนะคะ แล้วก็เพิ่มการตลาดเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เราเพิ่มช่องทางเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าเพิ่มมากขึ้น เราจะฟังความคิดเห็นของลูกค้าเพื่อนำมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ และปีหน้าเราจะมีการเปิดตลาดทั้งไทยและอังกฤษแบบเต็มตัว ปีหน้าอย่างที่แจ้งไว้นะคะว่ากำลังจะมีสินค้าใหม่1ชิ้น เราทดสอบสูตรมาประมาณ1ปีกว่าแล้ว น่าจะประมาณช่วงเมษาเราจะออกสินค้าตัวนี้มาสำหรับพี่ส้มเองนะคะ จะบอกว่าตัวพี่ส้มนะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการทำสกินแคร์ตัวนี้มากๆ มากๆจริงๆคือดูหน้าได้เลยว่ามากๆ แล้วก็รักในผลิตภัณฑ์ตัวเอง อยากบอกต่อให้สาวๆหนุ่มๆทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะ ทดลอง Atia คุณจะ ติดใจแน่นอนค่ะ แล้วก็ มันปลอดภัยกับผิวหน้าอันนี้สำคัญจริงๆ ปลอดภัยและเห็นผลอย่างชัดเจนจริงๆ